สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวมีเคส ดวงตัวอย่างมาให้อีกแล้วนะคะ เคสนี้นะคะ เป็นคุณพี่ผู้ชายนะคะ ตามมาจาก YouTube นะคะ ตามมาจาก YouTube ของหมิว เกี่ยวกับการหาของหาย คำถาม พี่ผู้ชายถามว่า กุญแจรถหาย กุญแจรถหายมาตั้งแต่วันอังคารนะคะ แล้วมาถามหมิววันเสาร์นะคะ ถาม ถามช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะคะ กุญแจรถผมหาย อาจารย์ช่วยผมหาหน่อย เพราะว่าคือร้อนใจมาก เพราะว่ารถ รถ อ่า กุญแจชุดนี้เป็นกุญแจชุด อ่า เขาเรียกว่าอะไร ที่มีรีโมทอะค่ะ นะคะ ทีเนี้ยยามถามก็ถามมา สิบ สิบห้าสี่สิบสี่ มิวก็มาจับยามนะคะ ช่วง สิบห้าสี่สิบสี่ ก็อยู่ ช่วง พันธุ นะคะ พันธุ ตามดาวเจ้าเรือนไปนะคะ กระดุมพระนะคะ พันธุกระดุมพระปัตตนิ เพราะฉะนั้นเนี่ยพบดีทั้งสามภพเลย หมิวบอกเลยว่าไม่หายค่ะพี่ แต่เดี๋ยวหมิวจะบอก เดี๋ยวหมิวจะบอกตำแหน่งให้นะคะว่าไปหาตำแหน่งไหน นะคะ หมิวก็ใช้วิธีการใช้ดวงยามนะคะ หมุนหาตำแหน่งที่เขาควรจะไปหา ให้ ให้เอา เดี๋ยวนะคะ ตนุ ไว้หน้าบ้าน หันหน้าออกหน้าบ้าน นะคะ มันไม่ตรงหน่อย ไม่เป็นไร อ่ะ ให้ ให้เอาตนุ เป็นประตูหน้าบ้าน นะคะ อ่ะ อันนี้หันหน้าออก หันหน้าออกหน้าบ้าน หันหน้าออกหน้าบ้านนะคะ อันนี้ซ้าย อันนี้ขวา นะคะ เมื่อกี้ ภพที่เราได้ นะคะ คือ พันธุ นะคะ พันธุกระดุมพระ นะคะ ปัตตนิ มิวก็ใช้เทคนิค ในการ อุ้ย เอาใหม่ อ่ะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ มิว อุ้ย มิวใช้วิธี นะคะ ให้ ให้ลูกดวงหันหน้าออกหน้าบ้าน หันหน้าออกหน้าบ้าน ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตนุอยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ หมิวบอกเขาว่าให้ไปหาฝั่งหลังบ้าน จุดตอนนี้หาตำแหน่งปัตตนิ มันจะกระเดียดมา คือหลังบ้าน หลังบ้านก็จะแบบมาทางซ้ายนิดๆนะ อ่ะ ให้ ให้ ให้มาหาทางช่วงหลังบ้าน แต่ว่าให้หาตำแหน่งปัตตนินะ เพราะว่าภพดีหมดสามภพ พันธุกระดุม พันธุกระดุมพระปัตตนิ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่หายแน่ เพราะมันไม่ได้ตกวินาศนะคะ อริมรณะยังหาเจอ แต่ถ้าเป็นวินาศ ค่อนข้างจะยากนะคะ ทีนี้หมิวก็อ่ะโอเค เราก็จะดูตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือ ในตำแหน่งปัตตานีนะคะ มี มีดาวศุกร์เป็น อ่า เป็นอุด หมิวก็ให้ลูกดวงไปหาหลังบ้านนะคะ ให้ ให้ขยับมาทางซ้ายนิดๆ คือเหมือนขยับมาฝั่งซ้ายนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกของเรานะว่า ว่ามันจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะอยู่ต้องอยู่ในตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ย อันนี้เราดูแค่ภพนะคะ เราจะไม่ถอดดาว เพราะว่าเราต้องการแค่ตำแหน่งว่าให้เขาไปหาของ หมิวก็บอกว่าให้เขาไปหา มันก็จะแบบว่าต้อง คือต้องหานะคะ ถ้าไม่หาเนี่ย ถ้าไม่หาก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ แต่พอวันที่ พอวันประมาณวันจันทร์น่ะ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้ามั้ง เดี๋ยวดูนะ ว่าวัน วันจันทร์ วันจันทร์ประมาณวันจันทร์น่ะ วัน วัน คือเขาโทร เขาโทรมาหาหมิววัน วันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้ววัน ประมาณวันจันทร์น่ะค่ะ เขาก็โทรมาหาหมิว บอกถามหมิวว่า เอ้ย บอกหมิวว่า หาเจอแล้ว หา หากุญแจ หากุญแจรถเจอแล้วนะคะ รู้ไหมคะว่าเจอยังไงนะคะ ตำแหน่ง ตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งหลังบ้านเนี่ย ที่ ที่หมิวบอกเนี่ย พอดีมันเป็นตำแหน่งที่เขาวางถังขยะ ทิ้งถัง อ่า เป็นถังขยะนะคะ แล้วเขาอะได้นำ ได้ ได้นำ อ่า กุญแจรถอะ ใส่ ใส่ใน ใส่ใน อ่า ถุงขยะที่แมสที่ใช้ทิ้งแล้ว แล้วทีเนี้ย ใน อ่า กุญแจอยู่ในถุงอันนั้น นะคะ แล้วเขาก็มัดปากถุงแมสเพื่อที่ไปทิ้งขยะ แต่ว่าถังขยะน่าจะเต็ม เพราะเขาบอกเขาใช้คำว่า ผมเอาวาง ผม เอาวางไว้ อ่า ทิ้งไว้ข้างถังขยะ ผมก็เลยไปแกะถุงดู แกะหาทั่วหาตามตำแหน่งที่หมิวบอกเลย ตำแหน่งหลังบ้านนะคะ ตำแหน่งหลังบ้าน แล้วก็ พอ พอแกะถุงแมส ถุงแมสที่ใส่แล้วนะคะ เท่ากับว่าพี่เขาก็เจอ เจอในถุงแมส เจอกุญแจบ้าน เขาบอกเขาดีใจมาก เขาดีใจจนน้ำตาไหลเลย เพราะว่าเขาคิดว่าไม่เจอแล้ว เพราะ ก็ถ้ากับว่ารวมๆหาเนี่ยก็ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วที่ เพราะว่าห้า ตอนที่ได้ห้าวันนะเขาโทรหาหมิว แล้วเขาไปหาวันที่หก เขามาเจอวันที่ วัน วันที่เจ็ดที่เขาหา นะคะเขาโทรมาขอบคุณใหญ่เลย แต่พี่คนเนี้ยเหมือนเขามาดูใน YouTube หมิวมามามาดูว่าอ่ามาดูวิธีการอ่ามาดูมาดูการหาของหายของหมิวมากกว่า พอในนี้แกแกโทรมาแล้วแกบอกว่าอ่า อ่า ผมตามอาจารย์มาจาก YouTube นะครับจะรบกวนอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยดูให้ผมหน่อยผมร้อนใจมากเลยแบบกุญแจบ้านกุญแจรถหายอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอพอหมิวพอเขาเจอปุ๊บเขาดีใจมากเขาโทรมาหาหมิวแบบขอบคุณอาจารย์มากเลยแบบว่า เนี่ยอ่าถ้า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้อาจารย์หาให้คือเขาก็จะไม่หาหรอกเพราะมันต้องหาเองตั้งห้าหกวันแล้วอะไรเงี้ยเท่ากับว่าเขาไปเจอตามตำแหน่งที่หมิวบอกพอดี ซึ่งหมิวก็จะดูตามภพนะคะ ดูตามภพตามตำแหน่ง เพราะว่าภพเนี่ยเป็นภพเป็นภพดีทั้งสามภพ เพราะฉะนั้นเราต้องหาแต่ตามตำแหน่งตรงตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคะ สรุปแล้วเคสนี้ก็หากุญแจเจอ ก็โทรมาขอบคุณใหญ่เลย แล้วก็ แบบดีใจใหญ่เลยนะคะ เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะว่าท่านที่กำลังศึกษาเรื่องเรื่องการหาของหายของวิชายามพรายกระซิบนะคะ ลองลองมาฟังของฟังคลิปของหมิวนะคะ แล้วลองคิดตามว่าเฮ้ยวิธีการหาเขาเป็นยังไง เราเราจะหาเฉพาะตำแหน่งที่ที่ มันจะเป็นความรู้สึกหมิวพอพอหมิวเห็นเห็นดวงยามปุ๊บหมิวรู้เลยว่าต้องไปหาตำแหน่งหลังบ้าน เพราะว่าภพเขาดีหมดอะภพเขาดีหมด แต่ เราต้องหาที่ดีที่สุดก็คือมาหาจุดนี้แล้วถังขยะดาวเสาร์ก็คือถังขยะนะ แต่ว่าหมิวว่าก็ไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดว่าเอ้ยมีถังขยะตั้งนะพี่แค่หนูบอกว่ามันมันจะเป็นที่รกๆหน่อยตรงนี้ เพราะว่าดาวเสาร์มันคือมันคือรกรุงรังเขาบอกใช่ เพราะว่าเขาทิ้งขยะตรงหลังบ้านมันก็รกอยู่แล้ว แล้วก็เออเขาไปไปทิ้งไว้ข้างๆอะไรเงี้ยสรุปแล้วเคสนี้ก็เจอกุญแจเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ